นี่จัดให้สามีค่ะ อันนี้ <laughs> กินให้ Hold on, hold on โชว์นี่ค่ะ โอ้โห เก็บเก๋มากมา Come on, carry on, love. <laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก หวานใช่ไหม หวานวะนะ Sweet, soft and juicy look. โอ้ยเนาะ <laughs> สดกว่านี้มีไหม How fresh is that? <laughs> You can't beat the fresh isn't it? Right, I'm gonna pick down there, some one in there, one in here. โอ้ยมันสุกจริงๆค่ะเพื่อนๆค่ะมันสุก นี่มะเขือเทศของดิฉันก็ได้กินแล้วนะ ได้กินไปชุดหนึ่งแล้วนี่ นี่มันเป็นสีนี้ค่ะ สีม่วง สีม่วง สุกแล้วจะเป็นสีม่วง แล้วก็มีลูกใหญ่นะในปีนี้ดิฉันกล้าท้าทายปลูกลูกใหญ่เพราะว่าทำที่ปลูก <laughs> greenhouse. Leave it, Daddy. พาเพื่อนๆมาดูcrab apple ของดิฉันนะคะ เพื่อนๆค่ะ มันจะเหมือนเชอร์รี่เลยค่ะ เวลาสุกอะสีมันจะเหมือนเชอร์รี่เลย เพื่อนๆค่ะปีนี้น่ะ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เยอะเลยค่ะ ใครอยากกินนะ นะ เดี๋ยวจะเรียก อันนี้จะแจกเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> ฟันกินมันเสียวฟัน เพราะว่าไปขูดฟันเยอะ โอ้ยสันหันษามะเขือเทศนี้บอกเลยสุดว่าสูงมากเนี่ยสูงประมาณ2 เมตรครึ่งค่ะ มาเดี๋ยวดิฉันจะไปเก็บลูกนนแล้วนนเห็นไหมดำๆอยู่ตรงนั้น ไปว่าแล้วก็ไป